ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาขาย Power Supply นะครับ Gview นะครับ Power Supply ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อทดสอบ Power Supply นะครับ ว่าใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นการ สอนน้องๆด้วยนะครับ ว่าการ test Power Supply เนี่ยเขา test กันยังไง นะครับ ก่อนอื่น เราก็เอาสายแพรยี่สิบสี่ พิทเนี่ยสังเกตดูง่ายๆ มันจะมีสีเขียวนะครับ อยู่เส้นหนึ่ง นะครับ เราก็เอากิ๊บหนีบกระดาษเนี่ยครับ มาทำเป็นจัมป์นะครับ ก่อนอื่นเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ลืมไป โอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับ กดสวิตช์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เราสังเกตสายสีเขียวนะครับ เราจ้ำสายสีเขียว แล้วก็เลือก สายสีดำเส้นหนึ่งนะครับ จ้ำกันนะครับ สายสีดำมันก็มีหลายเส้น เอาเส้นไหนก็ได้ แต่หลักๆต้องเอาสีเขียวเป็นหลักไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะจ้ำสายสีเขียวเส้นหนึ่ง แล้วก็ นะครับสายสีดำ สังเกตนะครับ เพราะว่า supply ทำงานเนี่ย พัดลมจะหมุนนะครับ พัดลมเนี่ยจะหมุน พัดลมหมุนแล้วก็ เรามาดูตาม สายไฟต่างๆ สายไฟแจ็ค Data นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพัดลมนะครับ มา test ดูว่ามีไฟสามารถ ไปเลี้ยงพัดลมตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ นะครับ โอเค test ให้สัก สามตัวนะครับ กัน จะได้มั่นใจนะครับ ใครที่ซื้อไปแล้ว ผมก็ขายถูกๆนะครับ ใช้งานได้นะครับ นั้นเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เพื่อความมั่นใจนะครับ เสียบเข้าไป รู้สึกพัดลมเล็กนี้มันจะมีไฟด้วยมานะครับ มีไฟติดด้วยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ สาธิตง่ายๆนะครับ โอเค นะครับ ผมก็ขอจบ รายการการรีวิวนะครับ Power Supply Gview นะครับ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ